สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับมาอัดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้มีคอมเมนต์นะครับจากคุณผู้ชมเนี่ยถามผมมาเหมือนกันนะครับ เรื่องการเรียนของที่อเมริกาเนี่ยฮะการสมัครเรียนนะครับ ผมเห็นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ปกครองด้วยสำหรับอนาคตของเด็กๆด้วยนะครับ ผมเลยวันนี้ว่างๆเลยมาอัดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ ที่อยากจะทราบนะครับว่าที่อเมริกาเนี่ยเผื่อใครที่จะมาตั้งรกรากอยู่ในอเมริกา หรือว่าใครที่อยู่แล้วนะครับกำลังมีลูกเล็กๆ จะเตรียมตัวที่จะเอาลูกเข้าโรงเรียน วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อบ้านในอเมริกาด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ แต่แค่อยากมาเล่าว่าทำไมสถานการณ์ตอนนี้แย่งกันน่าดูเลย แล้วก็ราคาเนี่ยสูงมากด้วย อันนี้ก็เป็นคุณผู้ชมถามมาเลยนะครับ เรื่องระบบโรงเรียนในอเมริกา อันนี้เดี๋ยวผมก็มาอธิบายให้ฟัง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมเป็นโปรแกรม โปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผมกับภรรยาเนี่ยซื้อให้น้องนโมกับน้องซัมเมอร์เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เหมือนกันนะครับเผื่อใครนะครับที่กำลังจะมองหาอนาคตดีๆ ให้กับลูกโปรแกรมนี้นะครับดีสำหรับเด็กในอนาคตนะครับที่จะเรียนหนังสือต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากถามคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมันอาจจะมีโปรแกรมดีๆ เยอะแยะ ผมเองก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็อยากจะฟังคอมเมนต์จากคุณผู้ชมเทคนิคดีๆนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวันนี้เนี่ยผมมาแชร์ของผมให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับเผื่อเป็นแนวทางในอนาคตต่อไปนะครับของลูกๆที่จะเรียนหนังสือด้วย เดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบที่อเมริกาเรียนฟรีนะครับ เรียนฟรี อันนี้คือโรงเรียนรัฐบาลนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชน อันนั้นเราต้องจ่ายตังค์จ่ายมากจ่ายน้อยก็แล้วแต่เนี่ยผมผมไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นนะครับ ในเพื่อนบ้านด้วยกันเนี่ยก็ในซอยเนี่ยนะครับที่คุยคุยกันก็มีอยู่ประมาณสักสามครอบครัวก็เรียนโรงเรียนเอกชน อันนั้นคือเขาจ่ายจ่ายสตางค์นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนรัฐบาลในอเมริกาเนี่ยเรียนฟรีหมดเลยตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงม หก ถ้าเทียบเท่ากับเมืองไทยนะครับมหาลัยเนี่ยเราต้องไปจ่ายตังค์เอง ค่าใช้จ่ายปีปีหนึ่งเนี่ยแทบไม่ได้จ่ายอะไรเลย ที่มีจ่ายเนี่ยนะครับก็มีช่วงตอนเอ่อเปิดเปิดภาคเรียนแค่นั้นเองนะครับ คุณครูเขาจะก็จะให้ list รายการมา แล้วเราก็ไปเลือกซื้อของอย่างเช่นเขาขอกระดาษเป็นรีมกระดาษปริ้นงานอย่างเงี้ยเขาอาจจะขอสัก สอง ผู้ปกครองละ สอง อันเนี้ยเอาไปร่วมสนับสนุนเป็นแบบ supply ในห้องเรียน เวลาใช้กันอาจจะขอปากกาสัก สิบ ด้ามยางลบสัก สิบ ก้อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปเป็นของส่วนรวมเราก็จะได้ใช้กันทั้งปี แล้วก็มีอาจจะเป็นของส่วนตัว อย่างเช่น สมุดหนังสือ อันนั้นเขาก็จะมี list รายการให้แต่ละปีเนี่ยว่าต้องซื้ออะไรบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนถามมาเนี่ยโรงเรียนที่นี่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกโรงเรียนไม่ได้ นอกจากอย่างที่บอกก็ถ้าเรามีตังเราก็ส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนเอกชนที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงไหน เราก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่เขาจัดไว้ให้ในเขตนั้น ผมว่าข้อดีมันก็ดีอย่างหนึ่งคือถ้าเปรียบเทียบกับผมตอนเด็กๆที่เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องตื่นเช้าโอ้โหแต่ก่อนเราตื่นอะไรนะตีห้าหกโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถึงโรงเรียนแปดโมงอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ยเขาให้เรียนอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วเนี่ยก็สิบนาทีก็ถึงแล้วบางคนก็ห้านาทีบางคนนี่เดินไปก็ได้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยสายเพราะว่ารถมันไม่ติดเราไม่ต้องไปเจอการจราจรอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการเลือกเข้าโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้โรงเรียนไหนดีกว่ากันต้องมาจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ตัดปัญหาไปอยู่ตรงไหนก็ไปเรียนตรงนั้นแล้วโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันในเมื่อเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องไปเรียนตรงนั้นส่วนใหญ่การแข่งแย่งแข่งขันเนี่ยมันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยมากกว่านะครับเพราะงั้นเนี่ยมันเลยโยงมาถึงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับการซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยมันเกี่ยวเนื่องกันกับโรงเรียนเวลาคนเขาจะเลือกซื้อบ้านหรือว่าจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เขาก็จะดูโรงเรียนเป็นหลักโรงเรียนที่มีเรตติ้งดีๆหน่อยโรงเรียนที่เนี่ยเขาจะวัดกันเป็นเรียกว่าเป็นเรตติ้งเรตติ้งเท่าไหร่มันจะมีหนึ่งถึงสิบลองลองเช็คได้ในพื้นที่ของเราบ้านที่อยู่กับใกล้กับโรงเรียนที่มันดีๆเนี่ยนะครับมันก็จะราคาสูงราคาแพงค่าเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยก็แพงสมัยก่อนนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาซื้อบ้านหลังนี้นะครับผมก็เคยอยู่ที่ที่เบลวิวเป็นโรงเรียนนี่เรียกว่าอันดับสองของรัฐวอชิงตันเลยก็ว่าได้ผมไปเช่าอยู่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยแพงมากถ้าคิดแล้วเนี่ยค่าเช่าเนี่ยตกพอๆกับที่ผมซื้อบ้านเลยราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยแต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมาเลือกเลือกออกมานอกเมืองหน่อยเพราะว่าราคาบ้านเนี่ยไม่แพงเท่ากับเมืองที่ผมเคยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตอนนั้นนะครับในรัฐวอชิงตันนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า district school district ของที่ผมอยู่ทำคะแนนได้ดีปีนี้เนี่ยได้อันดับที่เก้าได้อันดับที่เก้าของ สองร้อยเก้าสิบห้า district ทั้งหมดก็ถือว่าอยู่ใน top สิบเลยถือว่าโรงเรียนโอเคนะครับราคาบ้านเนี่ยยังไม่แพงเพิ่งจะมาแพงในช่วงปีสองปีหลังนี้เองนะครับผมว่าราคามันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเพราะคนเนี่ยเขาก็จะดูโรงเรียนอย่างที่ผมบอกดูโรงเรียนเป็นตัวอย่างเวลาเราไปเลือกซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะครับทุกเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกันหมดนะครับเราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยบ้านหลังนี้ที่เราไปซื้อเนี่ยนะครับโรงเรียนได้เรตติ้งเท่าไหร่บ้างเรตติ้งอันนี้นี่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่การให้เรตติ้งเหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเราไปซื้อของแล้วเออคนชอบสินค้านี้แล้วก็ให้เรตติ้งห้าดาวสี่ดาวอะไรอันนั้นไม่ใช่นะครับเขาจะมีการวัดผลประจำปีทั้งรัฐเลยเนี่ยข้อสอบเดียวกันหมดอย่างเช่นยกตัวอย่างโรงเรียนของน้องนโมกับน้องซัมเมอร์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีผลสอบปลายปีเด็กหนึ่งร้อยคนโรงเรียนนี้สอบผ่านกี่คนสมมุติแปดสิบนะครับแปดสิบเขาก็เอาไปวางไว้อีกโรงเรียนหนึ่งสมมุติมีสอบได้เก้าสิบคนผ่านนะครับคือมันมีผ่านกับไม่ผ่านที่ผมเห็นสมมุติได้เก้าสิบนะครับก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาก็จัดอันดับไปเรื่อยๆมันเป็นตัววัดว่าโรงเรียนไหน เรตติ้งเท่าไหร่ เป็นตัวเลขที่เขาอ้างอิงมาจากผลการสอบจริงๆนะครับประจำปี ผมว่ามันทำให้พวกการเรียนการสอนมีการแข่งขันกัน สมมติโรงเรียนเราอยากจะมีชื่อเสียง อยากจะเป็นแบบตัวเลขดีๆเรตติ้งดีๆนะครับทำยังไง เราก็ต้องพยายามสอนเด็กๆ ให้สอบผ่าน เพราะงั้นการแข่งขันเนี่ยอยู่ที่เด็กด้วย แล้วก็อยู่ที่อาจารย์ด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าเหมือนเด็กเรียนเก่งก็ไปอยู่โรงเรียนนั้นโรงเรียนเดียว ถ้าโรงเรียนอยากมีชื่อเสียงคะแนนดีๆเรตติ้งดีๆ อยู่ top top อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องพยายามสอนยังไงก็แล้วแต่นะครับ สอนลูกศิษย์ของเราเนี่ยให้เข้าใจแล้วก็สอบผ่านโดยภาพรวมนะครับ อย่าง School District ทั้งหมดเขาก็จะมีระบบการสอนที่คล้ายๆกัน เขาก็จะพากันไปเพื่อให้ได้เกรดที่ดีๆขึ้น ผมว่าตรงนี้ข้อแตกต่างมันก็คืออย่างเมืองไทยเนี่ยสิบปี ยี่สิบ ปีผมก็เห็นยังไงก็เตรียมอุดมก็ดีนะครับ เตรียมอุดมสวนกุหลาบมันก็จะเป็นศูนย์รวมของพวกเด็กที่เก่งๆนะครับ หัวกะทิหัวกะทิทั้งนั้นเลย ไม่ได้คำนึงถึงว่าบ้านไกลบ้านใกล้ขนาดไหนนะครับ ก็จะมีแต่โรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับที่มีชื่อเสียง โรงเรียนอื่นๆนะครับ ก็คนเก่งๆก็ไม่อยากไปเรียน หรือว่าผู้ปกครองก็ไม่อยากเอาเด็กไปฝากนะครับ ที่อเมริกานี่เขาคิดอีกแบบหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าโรงเรียนเนี่ยอยากอยู่ในอันดับ top top ก็แปลว่าเราเนี่ยจะต้องใส่การเรียนการสอน แล้วก็จะต้องใส่ใจเพื่อให้เด็กผลสอบออกมาที่ดี และโรงเรียนก็จะจัดอันดับขึ้นมาเอง มันไม่เหมือนแบบเอาคนเก่งคนอะไรเนี่ยไปกระจุกอยู่ไว้ที่เดียว ก็คนเก่งก็จะอยู่ตรงนี้ไปสอบชิงทุนแข่งขันอะไรก็เนี่ยจะมาจากโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพของเราในเมืองไทยที่เห็นก็พยายามจะเอาเด็กไปเข้าโรงเรียนนี้ให้ได้นะครับ ที่นี่ผมว่าเขาคิดอีกแบบหนึ่งโรงเรียนอยากจะดังขึ้นมา หรือว่าอยากจะมีอันดับดีๆเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถพยายามยังไงก็แล้วแต่สอนเด็กๆนะครับเพื่อให้สอบได้ปลายปี เพื่อจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นโรงเรียนอยู่ในระดับ top top อะไรประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ผมว่ามันเรตติ้งเนี่ยมันก็คือเอามาประกอบได้ แต่ว่ามันไม่ใช่เสมอไปว่าเรตติ้งต่ำแล้วจะเรียนไม่ดีหรืออะไรนะ มันก็เลยสืบเนื่องมาถึงราคาบ้านที่สูงขึ้นเร็วมากช่วงนี้นะครับผมว่ารัฐอื่นๆนี่ก็คงเหมือนกัน ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเรื่องโรงเรียนอย่างเดียว มันน่าจะมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้มัน demand กับ supply คือบ้านในตลาดเนี่ยมันน้อยมากแล้วเวลาบ้านมาเนี่ยคนก็แย่งรุมกันซื้อเลย ได้ยินข่าวเหมือนกันว่ารัฐอะไรไม่แน่ใจนะครับว่าชกกันหน้าบ้านเลยคนซื้อนะครับ คนซื้อบ้านเนี่ยทะเลาะกันขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ถ้าใครคุณผู้ชมรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกัน ทางนี้ทางวอชิงตันเนี่ยยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเขาจะเป็นการเรียกว่า bid bid แข่งกันมาซื้อบ้านตอนที่ผมซื้อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ดุเดือดขนาดนี้ รู้สึกว่าปีนี้จะดุเดือดมาก บ้านใกล้ๆผมเนี่ยนะคุณผู้ชมในในหมู่บ้านเดียวกันเลย ซอยซอยถัดไปนี่เองนะครับคุณผู้ชมซอยถัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมแถมให้คุณผู้ชมหน่อยแล้วกันไม่ไม่นั่งคุยเฉยๆเดี๋ยวผมจะพาขับขับจักรยานซอยข้างหลังนี้เอง เขาตั้งราคาขายเอาไว้ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บ้านเนี่ยไซส์เดียวกับผมขนาดเดียวกับผมเลยนะครับภายในไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยมีคนมาซื้อคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะสรุปแล้วนะครับเขาขายได้ที่ เจ็ดแส นสองหมื่น นะครับได้เพิ่มมาอีก หนึ่งแสน เหรียญเลยนะครับตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ หนึ่งแสน เหรียญเลยฟังแล้วแบบอิจฉาแทนเลยเขาตั้งราคานี้แล้วก็คงกำไรกำไรพอสมควรอยู่แล้วเนี่ยแล้วยังมาได้เพิ่มอีกไม่รู้เขาแข่งกันยังไงนะคุณผู้ชมมีประสบการณ์ตรงนี้ไหมครับรัฐไหนเมืองไหนช่วยแจ้งมาหน่อยแล้วกันนะครับมีหรือว่ามีเพื่อนมีใครที่รู้จักขายบ้านช่วงนี้บ้างแล้วได้ราคาเพิ่มมากกว่าราคาที่ตั้งไว้นะครับเขียนคอมเมนต์มาคุยมาเล่ากันได้หลังจากหลังนี้ขายได้นะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีมีบ้านขายเต็มเลยซอยเดียวกันกับผมเนี่ยนะครับคุณตากับคุณยายอยู่นี่มาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่งตัดสินใจขายผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันแบบไฮมากนะครับคนต้องการบ้านแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะใช้เวลาแค่สามวันแค่นั้นเองนะครับสามวันก็ขายได้แล้วเร็วมากแต่ว่าเราจะรู้ราคาได้นะครับต้องผ่านไปอีกน่าจะประมาณสักอีกเกือบหนึ่งเดือนนะครับเราจะรู้ราคาว่ามันจบเท่าไหร่จริงๆเนี่ยผมเห็นราคาเนี้ยผมก็อยากขายนะครับใจจริงอ่ะได้กำไรเยอะดีนะครับถ้าขายได้จริงๆเนี่ยไปห้างกันเลยอยากเอาอะไรกระเป๋าใบไหนยี่ห้อแบรนด์ไหนเนี่ยหยิบเอาตามใจชอบเลย <laughs> พูดเล่นนะครับแต่ว่าภรรยาผมยังไงก็ไม่ขายรอลูกเรียนจบก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสามปีนะครับราคาบ้านเนี่ยขึ้นมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันวันก่อนเนี่ยในอีเมลคนที่เขาทำเกี่ยวกับกู้เงินเนี่ยเขาส่งเอกสารมาให้ผมเขาจะคอยอัปเดตตลอดเวลานะครับตอนนี้ราคาบ้านเท่านี้แล้วนะถ้าจะขายขายได้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ผมตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้กับภรรยาเนี่ยผมว่าถือว่าเราก็คิดถูกนะครับเราหนีออกมานอกเมืองเพราะว่าตอนนั้นที่ผมอยู่ เบลวิลเนี่ยก่อนที่จะซื้อบ้านหลังนี้ผมก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เพื่อจะให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆนะครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็มองพยายามมองหาบ้านที่จะซื้ออยู่แถวๆนั้นเนี่ยแต่โหคุณผู้ชมราคาสู้ไม่ไหวจริงๆบ้านเก่าๆเก่ากว่านี้เยอะเลยราคาเนี่ยเหยียบเป็นล้านตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันออกมาห่างจากซีแอตเทิลด้วยแล้วก็เบลวิลที่ผมเคยอยู่ด้วยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีขับรถนะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาดีไม่ดีมันไกลพอมาดูแล้วนะครับก็ชอบได้บ้านใหญ่ด้วยและราคาเนี่ยเราก็พอจับต้องได้ราคาไหวเราซื้อไหวกำลังอัดคลิปอยู่น้องซัมเมอร์พอดีจะออกไปเล่นข้างนอกเลยเปิดประตูลงรถเนี่ยมีแสงเข้ามาหน่อยละจริงๆก็อยากเปิดให้แสงมันออกมาแต่ว่าพอดีเดี๋ยวเพื่อนบ้านเดินผ่านไปผ่านมานะครับคงงงว่าผมมานั่งทำอะไรพูดอะไรคนเดียวโอเคถึงไหนละค่าผ่อนบ้านเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสัก สองพัน เหรียญแต่ก่อนนี้นะครับที่ผมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะครับตอนนั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าปีถัดๆมาเนี่ยเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปีละร้อยเหรียญป่านนี้น่าจะไปเกิน สองพัน กว่าเหรียญแล้วตัดสินใจถูกนะครับที่รีบซื้อบ้านก่อนคือแล้วก็มาบวกกับราคาบ้านที่มันขึ้นช่วงนี้เยอะๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผมว่า อยู่ไปมันก็คุ้มอะฮะเพราะงั้นก็สะสมเงินไว้ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยผมก็อยากให้เริ่มมองหาที่อยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะไปซื้อเป็นคอนโดก่อนก็ได้ห้องนอนเดียวสองห้องนอนแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนดูบ้านแต่เวลาเราออกมานอกเมืองเนี่ยเราจะได้บ้านที่ใหม่กว่าแล้วก็ใหญ่กว่าเรียกว่าไปซื้อที่เมืองที่ผมเคยอยากจะต้องการอยู่เนี่ยซื้อได้สามหลังเลยนะครับเดี๋ยวมาถึงการสมัครเรียนการสมัครเรียนที่นี่นะครับคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเขียนคอมเมนต์ถามมาง่ายมากคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยยิ่งช่วงโควิดด้วยเนี่ยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยออนไลน์เอกสารต่างๆเท่าที่ผมเข้าไปเช็คเนี่ยตอนนี้เขาให้อัปโหลดออนไลน์ได้เลยเอกสารสำคัญบางอย่างเนี่ยนะครับผมก็เอาไปยื่นให้กับที่โรงเรียนเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกทำออนไลน์ได้ขั้นตอนการสมัครเรียนของที่นี่นะครับเด็กจะต้องมีอายุครบห้าขวบนะครับเขาจะตัดช่วงในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาในของแต่ละปีลูกเราอายุครบห้าขวบเราก็ไปสมัครเพื่อเรียนปีถัดไปได้เลยของน้องนโมกับน้องซัมเมอร์เนี่ยดันมาเกิดเดือนกันยากันทั้งคู่เลยแล้วเขาตัดสามสิบเอ็ดสิงหาพอดีเพราะงั้นของน้องนโมซัมเมอร์เนี่ยก็เลยต้องรออีกหนึ่งปีถึงจะได้ไปเรียนกลายเป็นอายุหกขวบแต่เพิ่งเข้าเรียนปีแรกส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะถามที่อยู่เราความเป็นเจ้าของนะครับเราเราเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าหรือว่าเช่าอยู่ถ้าเป็นการเช่านะครับเราก็ต้องเอาสัญญาเช่าบ้านนะครับที่เราทำสัญญาไว้ไปให้เขาดูด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับตอนที่เด็กๆเนี้ยเกิดมาก็จะมีได้รับวัคซีนก็มีเยอะแยะเลยอย่างเช่นอะไรนะฮะอย่างเช่นอีสุกอีใสอะไรพวกนี้วัคซีนอะไรบ้างผมจำไม่ได้นะครับมันมีเยอะเลยอย่างโรงเรียนเนี่ยเขาขอทั้งหมดสิบเอ็ดอย่างนะครับสิบเอ็ดอย่างนี้เราจะต้องมีไปยืนยันให้เขาว่าเราได้ฉีดวัคซีนทั้งหมดแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ฉีดเราก็ไปชี้แจงเขาได้นะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรทางหมอทางแพทย์เนี่ยเขาคงมีใบชี้แจงมาว่าฉีดอันนี้ไม่ได้หรืออะไรอันนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องฉีดครบนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิบเอ็ดอย่างที่เขาต้องการนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของที่อื่นนะครับโรงเรียนอื่นหรือว่าเขตอื่นเนี่ยผมว่าก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเราก็เข้าไปตรง Kindergarten เริ่มอนุบาลนะครับก็คือชั้นอนุบาลอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับอายุครบเนี่ยนะฮะห้าขวบแต่ว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะฮะในของปีนั้นๆนะครับเป็นการตัดช่วงหลังจากนั้นนะครับกดที่ Online Enrollment Center นะครับเพื่อจะกรอกใบสมัครตรงนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนนะครับคอยบอกว่าต้องทำอะไรต่อไปนะครับก็เข้าไปที่ Register สำหรับเกรด K ถึง สิบสอง อันนี้ก็คือ Kindergarten ถึงเกรดสิบสองนะครับจนถึง High School เลยสมมุติเราย้ายมาเมืองนี้ปีนี้ปีอะไรลูกเราจะเรียนม สี่ ม ห้า ม หก อะไรเงี้ยเราก็มาเลือกคือคือเข้าไปในที่เดียวกันเลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาจะมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามให้ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องดูแผนที่อย่างตัวอย่างที่ผมให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับก็เวลาเราคลิกมาปุ๊บมันก็จะมีแผนที่เลยก็จะเป็นแบ่งเขตนะครับมันก็จะมีสีต่างๆนะครับอย่างอย่างตัวอย่างของบ้านผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นสีม่วง ลูกๆผมก็จะได้เข้าโรงเรียนด้านซ้ายมือนะครับ นี่ก็คือโรงเรียน Rock Creek Elementary ที่เคยไปถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการสมัครโรงเรียนมัธยม เราก็ต้องมาเลือกดูว่าเราอยู่เขตไหน อย่างยกตัวอย่างของผมเนี่ย high school เนี่ยเป็น ที่เดียวเลยนะครับ มีที่เดียวในเมืองนี้เพราะว่าเป็นเมืองไม่ใหญ่ ก็ขั้นตอนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาสมัครหลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเรา สาม สัปดาห์ก่อนที่เราจะเข้าเรียนเนี่ยก็จะส่งอีเมลมาบอกเรานะครับว่าเราเนี่ยได้เรียนชั้นไหนห้องไหนอาจารย์ชื่ออะไร เขาอาจจะนัดหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยนะครับไปที่โรงเรียน เพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคล้ายๆกับ Open House ไปดูห้องเรียนไปเจออาจารย์ ไปคุยกับอาจารย์ ไปดูโต๊ะเรียนว่าเราจะนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยเขาจะจัดเอาไว้ให้ก่อนนะครับมีมีชื่อเราเหมือนเป็นการทำความรู้จักกันก่อนเรียนจริงๆ ขั้นตอนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เอกสารอัปโหลดออนไลน์ได้เลยนะครับ อย่างที่เขาขอมามีอะไรบ้างที่ดีที่สุดคือฟรีไม่ต้องนั่งกลุ้มใจเรื่องว่าจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมอะไรเงี้ยก็ฟรีไปตลอดจนถึงอายุ สิบแปด เลย มาถึงอันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยอยากมาแชร์นะครับ อันนี้ผมอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมสะสมเงินเพื่ออนาคตของลูกๆผมในการเรียนต่อ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตามสถิติเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ผมได้ยินมาเด็ก คนอเมริกันเนี่ยเขาจะเรียนแค่ถึง high school ซะส่วนใหญ่ก็คือเรียนฟรีอ่ะผมเข้าใจว่าพอเริ่มมหาลัยเนี่ยมันต้องจ่ายเงินสตุ้งสตางค์บางบางทีผู้ปกครองก็ไม่พร้อมบ้างหรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีเด็กเนี่ยก็ต้องหาเงินเรียนเองนะครับเราจะได้ยินบ่อยๆเด็กนี่จะต้องทำงานแล้วก็หาเงินเรียนบางคนเนี่ยก็ไม่เรียนเลยตัดสินใจไปทำงานเลยอะไรก็เยอะแยะนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเออมานั่งคิดเหมือนกันนะครับว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีเงินให้ลูกหรือว่าเราไม่ได้เซฟเงินเต็มที่นะครับให้เขาในอนาคตเขาอาจจะตัดสินใจไม่เรียนหนังสือก็ได้นะครับไปเจอโปรแกรมนี้มาเชื่อว่าหลายๆรัฐหลายๆเมืองเนี่ยน่าจะมีโปรแกรมคล้ายๆกันอาจจะเรียกแตกต่างกันไปลองเข้าไปเช็คได้นะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่า Get โปรแกรมนะครับคือโปรแกรมที่เซฟเงินในอนาคตให้ลูกเราเรียนหนังสือโปรแกรมนี้ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องทำตอนเด็กโตแล้วหรือว่าไงยิ่งถ้าทำได้เร็วที่สุดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยแบเบาะเลยก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะมีการจัดให้นะครับถ้าเรามีเงินน้อยเราก็ส่งน้อยได้เจ็ดสิบเหรียญแปดสิบเหรียญเขาเรียกว่าคือการล็อกหน่วยกิตหน่วยกิตในการเรียนหนังสือตัวอย่างน้องนโมเนี่ยผมจ่ายให้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนี่คืออะไรหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยมันจะไปเป็นค่าหน่วยกิตนะครับค่าหน่วยกิตที่เขาจะต้องเอาไปเรียนหนังสืออย่างยกตัวอย่างว่าหนึ่งปีของมหาลัยนะฮะทั้งหมดสี่ปีเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเขาจะใช้หนึ่งร้อยหน่วยกิตเงินที่ผมจ่ายให้น้องนโมหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยนะครับซื้อหน่วยกิตได้สองหน่วยกิตแต่ว่าในอนาคตอีกสิบปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอีกสิบแปดปีของน้องนโมนะฮะอายุสิบแปดไปเข้ามหาลัยตอนนั้นนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบ เนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณครึ่งหน่วยกิตแค่นั้นเอง อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับ เพราะงั้นเวลาที่น้องนโมจะไปเรียนมหาลัยจริงๆในในเวลานั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยจะต้องใช้เงินสูงมาก ถ้าผมเข้าโปรแกรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะล็อกราคาล็อก rate นี้ไว้เลย อย่างเช่นหน่วยกิตละ ห้าสิบ เหรียญ ผมก็จะจ่าย ห้าสิบ เหรียญเนี้ยไปตลอดเวลาจนน้องนโมอายุ สิบแปด เข้ามหาลัย น้องนโมก็สามารถเอาหน่วยกิตเนี้ยไปใช้เพื่อการศึกษาได้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมเนี่ยอธิบายได้เคลียร์ขนาดไหนนะครับ เอาอย่างเช่นยกตัวอย่างเลย อันนี้ตัวเลขที่ผมเอามาจริงๆ ของน้องนโมเนี่ย ถ้าน้องนโมนะครับเข้าเริ่มเรียนมหาลัยของเขาปีที่หนึ่งเขาจะเริ่มเรียนตอนปี สองพันยี่สิบเก้า เงินทั้งหมดที่น้องนโมจะใช้นะครับ อันนี้เนี่ยคือผมใช้โปรแกรมที่ว่าเขาคำนวณให้คร่าวๆจากการที่ว่าแต่ละปีแต่ละปีราคาหน่วยกิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นเนี่ยน้องนโมจะใช้เงินทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับในการที่จะเรียนจบทั้งหมด สี่ ปี แต่ว่าถ้าเราจ่ายให้น้องนโมตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับคือล็อกหน่วยกิตไว้เลยเนี่ยผมจะจ่ายทั้งหมด สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด เหรียญก็เรียกว่าจ่ายเงินตรงนี้น้อยหน่อยนะครับเพื่อเอาไปใช้ในอนาคต ถ้าใครที่เล่นพวก stock market อาจจะรู้ว่ามันมีเงิน saving อย่างหนึ่งพวกอะไรนะ โฟร์โอวันเค Roth ไอ อาร์ เอ อะไรพวกนี้นะครับ พวกนั้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับตลาดขึ้นหรือลงในช่วงเศรษฐกิจช่วงนั้นเป็นยังไง แต่ว่าโปรแกรมนี้เขาการันตีไว้เลยนะครับว่ามันจะไม่เกี่ยวกับ stock market ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงเราจะได้ rate นี้ไปตลอด ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีหรือยังไงเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องเรียนจบแน่นอนด้วยราคานี้ เพราะงั้นนะครับถ้าเริ่มเร็วเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งดีที่สุดนะครับ เราจะได้ล็อกราคาไว้ในปัจจุบันนี้เลย ถ้าผมมาเริ่มวันนี้เนี่ยราคามันก็จะแตกต่างออกไปนะครับ มันก็อาจจะแพงขึ้น ใครที่กำลังมีลูกเล็กๆ ลองมาศึกษาตรงนี้ดูนิดหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขาเปิดโปรแกรมใหม่ชื่อ Dream อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ ควบคู่กันกับอันนี้แต่ผมผมไม่รู้ว่ามันข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง แต่โปรแกรมใหม่เนี้ยเขาว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมก็เริ่มตัวนี้ไปแล้ว ผมก็เลยไม่อยากไปเริ่มอันใหม่แล้ว อีกนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติเราฝากเงินตั้งแต่วันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วตอนลูกเราจะเข้ามหาลัยตอนอายุ สิบแปด เนี่ยแล้วเขาตัดสินใจไม่เรียนหนังสือเนี่ยทำยังไง เงินนี้นะครับสามารถโอนเรียกว่า transfer ไปให้น้องก็ได้ หรือว่าให้พี่ก็ได้ พี่จะให้น้องก็ได้ น้องให้พี่ก็ได้ ถ้าทั้งสองคนเลยเนี่ยไม่เรียนหนังสือเลย เงินนี้ก็สามารถเบิกเอาออกมา ถ้าเราเอามาใช้ในการศึกษานะครับ เช่นซื้ออุปกรณ์อย่างอื่น อุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเสียภาษี แต่ว่าถ้าเราถอนออกมาหมดเลย ไปใช้อย่างอื่นเนี่ยไปซื้อรถไปซื้ออะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเสียภาษีตามเหมือนที่คนที่เล่น stock market นั่นแหละฮะ คือเสียภาษีเฉพาะ capital gain capital gain นี่ก็คือไม่ไม่ได้นับเงินต้นนะครับ หมายถึงเงินที่มัน งอกเงยมาตรงนั้นนะครับเราจะต้องไปจ่ายภาษี อย่างเช่นเรามีลูกหลายคนนะครับสามคนห้าคนอย่างเงี้ยนะครับแต่เรามีความสามารถจ่ายได้แค่ประมาณสองคนอย่างเงี้ยเราก็จ่ายไปก่อนสองคนแล้วก็เดี๋ยวมหาลัยจริงๆก็ค่อยตัดสินใจกันนะครับว่าใครจะเรียนต่อใครไม่เรียนอะไรเปลี่ยนใจหรือไม่ถ้าไม่มีใครเรียนเลยเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถเอาเงินนี้ออกมาใช้จ่ายได้นะครับก็คือถอนออกมาได้แล้วก็เงินตัวนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เฉพาะเอาไปจ่ายแค่ค่าหน่วยกิตในการเรียนอย่างเดียวนะครับเอาไปใช้เกี่ยวกับพวกหอพักก็ได้นะครับอุปกรณ์การเรียน supply คอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นว่าต้องไปจ่ายค่าหน่วยกิตอย่างเดียวแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเราทำอย่างผมทำกับรัฐวอชิงตันนี้จะใช้ได้กับมหาลัยในรัฐวอชิงตันนะครับเราสามารถไปใช้กับมหาลัยที่อื่นได้ทั่วอเมริกาเลยหรือว่าจะทั่วโลกก็ได้นะครับตรงนี้สมมุติเราจะไปยุโรปไปอังกฤษไปเรียนที่นู่นเราก็ transfer เงินตรงนี้เนี่ยไปช่วยค่าใช้จ่ายต่างประเทศได้ข้อมูลคร่าวๆนะครับเอามาฝากหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับให้คุณผู้ชมที่กำลังเริ่มต้นนะครับมีลูกแล้วก็เรื่องเรียนเรื่องที่อยู่เรื่องอะไรนะครับก็ใครมีคำถามนะครับก็เขียนมาเพิ่มเติมได้อันไหนที่พอตอบได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยตอบให้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังนั้นดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะขับจักรยานไปกับน้องซัมเมอร์แล้วก็ขับวนไปพาไปดูของจริงเลยว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยขายได้แสนหนึ่งเนี่ยผมยังอิจฉาเขาอยู่เลยตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าคือเราจะถือกล้องไปถ่ายมันก็น่าเกลียดผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ามีใครอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแกล้งไปทำรถล้มหรือว่าไปรถเสียอยู่ที่หน้าบ้านเขานะครับแล้วช่วงเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามแผนกล้องไปถ่ายบ้านหลังนี้ให้ดูเดี๋ยวเราต้องรีบไป
What?
นี่ คุณผู้ชมครับ เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกใครนะ แอบถ่ายอ่ะเนี่ยจะไปถ่ายให้คุณผู้ชมดูเอาสวัสดียังลืมสวัสดีเปล่า
สวัสดีครับ
โอเคไปไปกันเลย
โอ้
ตายแล้ว
ผู้ชมหล่น
ผม ผมทำผมทำโทรศัพท์หล่นไปแล้วหนึ่งครั้ง เป็นไงครับคุณผู้ชมภาพ ชัดเจนไหมฮะ หลังที่สามนะครับเมื่อกี้ ภรรยาผมบอกมาแล้ว หลังที่สามไม่รู้เฮ้ยไม่รู้มีคนเข้ามาอยู่หรือยังนะ โอ้ยมีคนอยู่แล้วนี่ ใช่ป่ะหลังนี้อ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมที่มีรถกระบะ เนี่ยแหละฮะรถกระบะ รถ เอส ยู วี สีขาวเนี่ยเพิ่งย้ายมา โอ้ว่าจะแกล้งทำอะไรนะ ว่าจะแกะให้ ว่าจะแกล้งทำรถล้มหน่อยเจอเจ้าของด้วย ซัมเมอร์วนตรงนี้แล้วกลับได้ไหม วนเหรอ เออ ซื้อด้วยราคาเพิ่มหนึ่งแสนเหรียญ Hi. <laughs> Good, good. How are you? ไปเดี๋ยวไปปิดคลิปหน่อย สองสัปดาห์ที่แล้วที่อากาศร้อนจัดๆนะครับ หญ้านี่ไหม้กันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย แต่ละหลังนี่บ้านผมก็ไหม้หมดเลยตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย จากเขียวๆนะฮะโอเคแล้วครับคุณผู้ชม พามาวน ขี่ดูรอบหมู่บ้าน นิดหนึ่งอันนี้ยังไม่ถือว่ารอบหมู่บ้านเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็คือ อะไรนะ แค่ รอบเดียวเดี๋ยวมีโอกาสจะพาวนไปขับจากที่บ้านนี้เลยนะครับวนไปที่ บ้านคุณตา นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Djung TV นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปชมคลิปเก่าๆของผมนะครับมีคลิปดีๆเยอะเลยนะครับไปติดตามชมได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าในช่อง Djung TV นะครับสวัสดีครับ